อ่ะ
ให้เรียบร้อยพี่อนุญาต
ครับผม อ่ะกราฟพี่กราฟพี่เรากองนี้ลูกหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามค่ะ
ครับ
โอเคหนึ่งสองเย้
plan วันเกิดปีนี้ค่ะทำอะไรบ้างคะพี่กลัฟ
อะไรนะครับ
plan วันเกิด
แพลนวันเกิดปีนี้
อ๋อแพลนวันเกิดปีนี้ ก็เดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตครับผม
อืม
อยากให้พี่ๆแฟนคลับนะครับผมไปรับชมกันในวันที่สามครับผมชื่อคอนเสิร์ต
อ๋ออ่ะ
The เอ่อ Spectrum of กลัฟนั่นเองครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับแล้วก็
เรียกว่าเป็นของขวัญให้แฟนๆ
ใช่ครับผมเพราะว่าในวันที่สี่เนี่ยที่เป็นวันเกิดจริงๆเราเราอาจจะใช้เวลาอยู่กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
คิดว่าแฟนคลับจะจัดหนักจัดเต็มให้ขนาดไหนคะปีนี้
โอ้ยจริงๆไม่ต้องจัดหนักอะไรก็ได้ครับผมเพราะจัดหนักมาทุกปีแล้วครับเอาจริงๆเบาๆก็ได้ครับปีนี้
เออ เออปีนี้คือบอกไว้ก่อนหรือยังไง
ครับผมจะก็บอกไว้ก่อนก็ได้ครับผม
อ่ะคำถาม basic เลยยังมีสิ่งที่อยากได้ไหมคะ
เออ
ไม่มีครับผม
เออ
เราเราเราไม่ค่อยแบบไม่ค่อยได้ซื้ออะไรอยู่แล้วครับผมก็อย่างที่เคยบอกไปก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกันแล้วกันครับ
อ่า
มีความแบบตั้งใจในวันเกิดปีนี้ยังไงบ้างสำหรับตัวเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องอื่นๆสุขภาพงานหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็ด้วยความที่วันเกิดปีนี้ครบรอบ ยี่สิบห้า ด้วยก็มีคนแบบ
อืมเป็นจะเพศ
ทักๆมาเรื่องเอ่อสุขภาพหรือว่าเรื่องเอ่อเรื่องไม่ดีอะไรต่างๆแต่ว่าเราก็ แค่ฟังเอาไว้แล้วกันฟังเอาไว้แบบเป็นเตือนคอยคอยเตือนตัวเองว่าอย่าประมาทอะไรอย่างเงี้ยครับให้ให้ระมัดระวังตลอดเวลาครับ
จริงๆพอมันเป็นยี่สิบห้าหลายคนก็ห่วงเรื่องเบญจเพสอะไรอย่างเงี้ยกังวลไหมคะแบบกังวลเป็นพิเศษกว่าปีอื่นๆไหม
ไม่นะครับเพราะว่า
เออ
ก็อย่างที่ผมได้บอกไปว่าทุกๆอย่างอะไรพวกเนี้ยถ้ามันจะเกิดมันก็เกิดจากตัวเราเองนั่นแหละเราก็พยายามรักษาตัวเองให้ดีที่สุดแล้วก็พยายามระมัดระวังให้ดีที่สุดครับ
ไม่ต้องไปทำบุญอะไรใช่ไหมคะ
ก็อาจจะทำบุญวันเกิด
เป็นปกติ
นั่นแหละครับผมใช่ครับผมให้ให้พวกให้บรรพบุรุษให้อะไรพวกนี้ครับ
อืมเห็นว่าจะมีโปรเจกต์แบบสร้างพระประธานอะไรกับแฟนคลับอะไรสักอย่าง
มี
อ๋อสร้างไปแล้วครับ
สร้างแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อืม
เริ่มสร้างหรือว่าสร้างเรียบร้อยแล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
โอ
ไปวางไว้ประดิษฐานแล้ว
้
ใช่ครับผมเรียบร้อยแล้วครับ
อันนั้นถือเป็นการทำรับยี่ห้าเลยไหมครับ
ก็จะเรียกว่าอย่างนั้นก็ได้ครับผมแต่ว่ามันเหมือนกับเป็นการทำบุญร่วมกับพี่ๆแฟนคลับมากกว่าเพราะว่าในช่วง ปีก่อนหน้านี้เราก็ไม่ค่อยได้มีทำบุญกับพี่ๆแฟนคลับมากเท่าไหร่ครับเราก็เลยมาจัดรวมกันปีนี้เลย
อ่ะอย่างเราบอกว่าไม่ได้อยากมีของขวัญให้ตัวเองแล้วจะมีของขวัญอะไรให้คุณพ่อคุณแม่ในฐานะที่เกิด ลูกชายสุดที่รักคนนี้ออกมาไหมคะ
เป็นเด็กดีได้ไหมครับเป็นเด็กดีให้คุณพ่อคุณแม่ได้ไหมครับผม
เออ เออ
อ่าแล้วที่ผ่านมาคะ
เนี่ยแหละ อะไรนะ
ที่ผ่านมา
พี่ว่าก็
ที่ผ่านมาคืออะไร
ดีแล้วดีดีขึ้นไปอีกแล้วกันครับ
รออยากขึ้นไปอีก
ดีแล้วขึ้นไปอีกครับ
เออไม่ได้แบบว่าตั้งใจจะไปไหนเป็นพิเศษทำบุญที่ไหนอะไรยังไง
อ๋อยังไม่มีครับผมถ้าทำบุญก็คงเป็นวัดประจำแถวบ้านครับผม
อ่า
แต่มันก็เป็นปี ยี่สิบห้า ที่จะมีผลงานออกมาเยอะเลยเหมือนกันถูกไหม
ใช่ครับผมเพราะว่าผมก็เคยได้ยินมาว่า ยี่สิบห้า มันก็ไม่จำเป็นต้องไม่ดีเสมอไปมันอาจจะเป็น ยี่สิบห้า ที่ดีก็ได้ก็ขอให้เป็น ยี่สิบห้า ที่ดีแล้วกันครับผม
อ่า ก็เป็นหนุ่มเต็มตัวแล้ว
ใช่ครับ
อ่า เริ่มต้นด้วยสามร้อยล้านกับเรื่องนี้
ก็เป็นหนุ่มตั้งนานแล้วนะครับ
เอออ้าวแล้วแล้ว
ตั้งนานแล้วนะครับ
เริ่มต้นเป็นประเภทด้วยพรีเซนเตอร์กี่ตัวดีครับรับ
โอ้แล้วแต่ผู้ใหญ่จะให้ความกรุณาแล้วกันครับผม
อ่าขอกี่ร้อยล้านเป็นการฉลองวันเกิดดีคะ
เรียกว่าชงดีแล้วกันเนาะ
ครับผมก็เอ่อเท่าไหร่ก็ได้ครับไม่ไม่ได้ซีเรียสครับ
อ่าโอเคอ่ะฝากถึงแฟนๆสามวันที่สามเจอกัน
อ่า โอเค
ได้ครับผ ผมก็ขอฝากคอนเสิร์ตของผมด้วยนะครับ วันที่สามนะครับ Spectrum of Gulf นะครับ ผมก็ขอฝากที่เอ่อจัดขึ้นที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับเฮ้ย Thunder Dome
ทันเดอร์โดม
โทษทีครับ Thunder Dome ครับผม Thunder Dome
เอาไว้ห้าสี่สามสองค่ะ
Thunder Dome Thunder Dome นะครับผมที่เมืองทองธานีนะครับ ก็ขอฝากทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยังคะตอนนี้ความพร้อม
ความพร้อมเหรอครับ ก็ประมาณ ห้าสิบ แล้วกัน
อ่า
ครึ่งๆครับผม
อืม
ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็อยู่ในช่วงกำลังฝึกซ้อมอยู่ครับ
โอเคค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ